บรรยากาศยามเช้า บรรยากาศยามเช้า อันนี้คือเรือของเรา วันนี้จอดอยู่ลำเดียวตรงนี้ วันนี้เรือเราทดลองแล้ว โอเค วิ่งได้ดีไม่มีปัญหาอะไร มาได้สวย จากบ้านมานี่ประมาณ3 ชั่วโมง แล้วก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีบ้านอยู่ตามเกาะ บ้านอยู่ตามเกาะ แถวนี้เกาะนะ อันนี้ไม่ใช่บนดินทั่วไป อันนี้เป็นเกาะทั้งนั้น เกาะที่เห็นนี่เป็นเกาะ เกาะเล็ก เกาะน้อย อันนั้นเกาะใหญ่ เกาะใหญ่มาก บ้านมีไม่เยอะ นั่นเกาะ จะได้ยินเสียงนกเยอะทางโน้น ดีเราจอดตรงนี้เงียบ ตรงนั้นก็มีลำหนึ่ง แต่ตรงนี้ก็เป็นป่าหญ้า ตรงนี้ก็เป็นป่า ไม่มีบ้านฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไม่มีบ้าน ตรงนี้เป็นเกาะเหมือนกันที่เราอยู่นี่ ไม่มีนกตรงนี้เสียงนกไม่มี มีแต่เป็ด มีแต่เป็ด พอดีเรามาจอดเรือตรงนี้เป็ดเขาก็ไม่มาใกล้ตรงนี้ เอ้ยไม่ใช่เป็ดสิเขาเรียกอะไรห่านห่าน เราอยากได้ภาพห่าน ตรงนี้ก็ป่าหญ้า เป็นป่าหญ้า เห็นไหม เป็นป่าหญ้า ป่านี่ค่อนข้างจะทึบ ป่านี่ทึบ น้ำช่วงตรงนี้ไม่ลึกมาก ตรงนี้จะไม่ลึก ริมริมนี้จะไม่ลึก ริมริมนี้จะไม่ลึก มองเห็นข้างล่าง มองเห็นใต้น้ำ ตรงนี้มองเห็นใต้น้ำชัดเจน ตอนเราเอาเรือเข้ามาเราต้องคอยดูว่าลึกเท่าไหร่ เรือเราจะเข้าได้ไหมหรือไม่ได้ยังไง อันนี้ก็ดูตรงที่เราจอดว่าเราสามารถลงมาข้างนอกข้างล่างนี้ได้ไหม นี่คือบันได ถ้าเราข้ามไม่ได้เราก็ต้องดึงเชือกขึ้นมานิดนึง เพื่อให้ขาเราถึงพื้นได้ และการผูกเชือก เราจะไม่ผูกกับต้นไม้ เราผูกกับหิน หรือไม่เราก็ตอก ถ้าไม่มีหินเราก็จะหาที่ตอก เพราะเราเชือกเรายาวอาจจะไปตอก ตามป่านู่น ถ้าไม่มีจริงๆเราก็เลือก ต้นไม้ใหญ่ๆมัด เชือกเรือไว้ แล้วเราก็จะมี เขาเรียกอะไรอะที่ทิ้ง ลงน้ำ จำภาษาไทยไม่ได้เขาเรียกอะไรอะสมอเรือนั่นแหละ ก็นี่นะคืนแรกนอนหลับสบายดี เย็นสบาย ก็อาจจะมี ภูมิแพ้นิดนึงในการที่เราจะโดนลมเพราะเราเป็นภูมิแพ้พอโดนลมเราก็จะจาม แต่เราได้มาสูดอากาศบริสุทธิ์ ทำให้ ร่างกายเราสดชื่น สดชื่นมากอยู่ตรงนี้ เป็นบรรยากาศที่สุดยอด พอได้ออกจากบ้านแล้วมันก็เป็นอีกโลกหนึ่ง อยู่ในบ้านมันก็เป็นอีกโลกหนึ่ง เพราะว่าเราก็ตั้งแต่มีโรคนี้ระบาดเราก็ไม่ได้ออกไปไหนกันเลย เรือนี้เขาก็เพิ่งซ่อมเสร็จ ซ่อมเสร็จแล้วก็อยู่ในสภาพนี้เคยบอกขายแต่คนเขาไม่ซื้อเพราะว่าเขาขี้เกียจซ่อม แต่นี่เราซ่อมเสร็จแล้วมันก็ดูสภาพ ที่อย่างที่เห็นสวย เราก็มีเพื่อนบ้านอยู่ตามเกาะ ต่างๆ นี่คือบรรยากาศเช้าวันแรกบนเกาะ โอเคนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ